6 โมงเย็นนะครับ6 โมงเย็น เห็นบรรยากาศ การแต่งไฟ ของ บุรีรัมย์นะครับ งานเขาดาว ของจังหวัดบุรีรัมย์เรา ก็ตอนนี้ยังไม่มืดเท่าไหร่นะครับก็ยังเห็นแสงยังไม่สวยเท่าไหร่ แต่ถ้ามืดแล้วเนี่ย แสงก็จะสวยมากกว่านี้ ที่ท่านเห็นก็คือ แสงสีเสียงนะครับ อันนี้เส้นทางนี้ จากตัวเมืองไป สนาม ฟุตบอล ประดับ ตามเสาไฟ ช่วงสถานการณ์โควิดอย่างนี้นะครับ ยังไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่ ก็จัดตาม สภาพ นะครับว่าปีก่อนๆนู้นยังไม่มีโควิด ก็ถือว่า แสงสีเสียง ยิ่งใหญ่มาก ด้านหน้าก็จะเข้าสู่สนาม ฟุตบอล ครับด้านหน้าก็จะเป็นสนามฟุตบอลมีป้ายโฆษณาใหญ่ๆ ตอนนี้ธีราทร ก็กลับมาแล้วครับ เลข2ของบุรีรัมย์ นี่ครับสนาม ฝั่งขวามือจะเห็น แสงสีเสียงของสนาม ครับเป็นไฟลูกโป่งไฟประดับเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็จะเลยสนามไปแล้วครับอันนี้ก็จะเป็น เส้นทางไปประโคนชัย โอ้ไฟสวยครับขนาดยังไม่มืดนะครับนี่ ถ้าดึกๆจะสวย แสงจะสวยมาก ประมาณสักทุ่ม ทุ่มหนึ่ง ทุ่มครึ่ง วันหลังอัปเดตให้ดูใหม่นะครับ อันนี้ก็สำหรับแสงสีเสียงก็สุดตรงนี้ อันนี้ก็บรรยากาศไปเส้นทางประโคนชัยนะครับ ท่านที่รับชมนะให้กำลังใจกดติดตาม กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับ